ดูดวงชาวราศีกรกฎ พ้นวันที่หกตุลาครับบาปหนักกำลังมา ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The Tower เกิดขึ้นในโชคชะตาฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าว ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ถึงแม้ปัญหาต่างๆจะเข้ามาประเดประดังครับบาปหนักเข้ามาคือคือตกตำแหน่งศัตรู ครับผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศพระเก่านะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ครับผมพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ครับส่งฟรี ครับผมครับผมและก็ทางด้านโชคลาภก็พระนาบนม ครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ครับผมครับเหรียญละนะจ๊ะทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ศัตรูเข้ามาเริ่มที่จะเข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีบาปหนักจะตกตำแหน่งศัตรูไม่ใช่ตัวท่านแต่ตัวท่านโดนกระทำก็ต้องเจ็บอยู่แล้วแหละ ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ดวงดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเจ็ดถ้วย แปลว่าได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายและก็เข้าใจในดวงชะตาของคุณ ครับใครบางคนจะเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เข้ามาส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตานี้เป็นยังไงเปิดไพ่ดูกันหน่อยเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มใครบางคนกำลังจะเข้ามาแล้วก็นะผมอาจจะจากไปหายไปจากโลกนี้ก็ได้ นะผมไม่มีอะไรใครอยู่กันยืนยาวขนาดนั้นหรอก นะผมนะครับเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปกันหมด นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนามีดดาบปักลงมาเต็มตัวนะผมแต่ว่าผลยังไม่ไปเนี่ยมันเจ็บ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆเสียบลงมาเห็นไหมมีดลงมา มีดปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างผมไปทำอะไรให้คุณ ครับหนูไปทำอะไรให้พี่เหรอจ๊ะ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนามีดดาบปักลงมาเต็มตัวการตกตำแหน่งดวงโจร เขาเรียกว่าให้ใครไปแล้วเนี่ยนะผมเขาด่าเราด้วย ให้ไปช่วยช่วยเหลือใครเนี่ยเอาปัญหาต่างๆก็เข้ามารุมเร้าเพราะนั้นอย่าช่วยเลยดีกว่า นะผมทุกสิ่งทุกอย่างต่างคนต่างอยู่ได้ไหมไม่ได้ มันตามล้างตามผลาญมันตามไม่เลิกเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นบาปกรรมจะตกตำแหน่งตัวเขาไม่นานไม่ช้าหรอกรอดูสิ แต่ผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา Queen of Cup เกิดขึ้นในโชคชะตาอาจจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลแต่ได้ยังไม่สุดนะ ครับด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งราชสีห์มานอนซบตัก ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาราชสีห์มานอนซบตักนำพาซึ่งความประสมเร็จเพราะฉะนั้นดวงนี้สังเกตดูถ้าท่านเป็นชายท่านจะเป็นราชสีห์ ครับเสียตังค์เยอะหน่อยนะราชสีห์เนี่ยต้องเปย์นิดนึงนะป๋า เสียต้องเปย์ <laughs> ราชสีห์ถ้าได้เป็นหญิงแล้วท่านจะสุขสบายมีคนสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเพราะนั้นครับคลิปนี้นะผมในโชคชะตาของท่านต้องเตรียมตัวรับมือ นะผมมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดไหม เจ็บปวดนะนะผมเขาเรียกว่ารักสามเศร้าเกิดขึ้นก็ได้หรือหักอกหักรักคุด เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงชะตานี้ต้องพลิกเปลี่ยนแปรผัน การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจงตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า แล้วผมยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาสี่เหรียญบังเกิดในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินเห็นไหมครับผู้ชายคนนี้กอดเงินเอาไว้ รู้สึกอึดอัดไหมล่ะเราบอกคิดมากไม่มีเงินเงินมันหมุนไม่พอ ครับรายได้สูงนะแต่เงินเหมือนหมุนไม่พอ ครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะประสบความสำเร็จพร้อมที่จะเจริญรุ่งเรือง แต่อะไรบางอย่างมาปิดปิดเอาไว้ ผมแล้วอะไรล่ะ ผมก็แล้วแต่แต่แต่ท่านนะแล้วแต่ท่านนะแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจจะโดนเพื่อนก็ได้ มันไม่ให้เองรวย หรือจะโดนแฟนก็ได้นะแล้วแต่นะแล้วแต่คนนะดวงดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นศัตรู ครับด้วยบุญกุศลวาสนานะผมดวงชะตานี้ยืนหยัดต่อสู้วางแบบแผนประเพณีมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ครับดวงเป็นคนมีความสามารถถึงขั้นเขาเรียกว่าโยกย้ายถิ่นฐาน ไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ ครับจะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หรรษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ครับผมท่านจงเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งความยิ่งใหญ่ขอนำนายแบบนี้ ครับผมเอ็มเพสมันเกิดขึ้นความยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาทุ่งข้าวเหลืองอลาม ท้องฟ้าสีครามครับต้นไม้อิงหลังครับผมหัวใจพองโตหานคู่แช่มชื่น ครับแปลว่าอะไรความรักก็ดี ครับผมความมั่นคงก็เกิดทุ่งข้าวเหลือกินเหลือใช้ไม่อดอยากเดี๋ยวจะได้ดี ท้องฟ้าฟ้าเปิดแล้วเมื่อไหร่ฟ้าเปิดอาจารย์เดี๋ยวเปิดนะครับเราตกตำแหน่งเราทำนายไงว่าเดี๋ยวก็เปิด ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเหมือนเหมือนของเก่าก็จะกลับมาหรือปัญหาต่างๆก็จะกลับมาก็ได้ซ้ายสามดาวขวาสามดาวโดนบีบบังคับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ครับผมพระราชาแห่งถ้วยนำพาซึ่งความประสมเร็จไม่นานไม่ช้าใครบางคนจะส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่าน ทำให้ดวงชะตาของท่านพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบแต่ปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปก่อนบาปหนักมันกำลังจัดหนัก ครับท่านอาจจะเจอกับใครบางคนที่เข้ามาเหยียบย่ำให้ท่านจมดิน ครับดิ้นทุรนทุรายปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าผมไม่ทำอะไรให้คุณครับผมไม่มี หมั่นไส้เฉยๆครับด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งสามถ้วยสามเหรียญโทษที สามเหรียญด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งบุญนั่นเอง แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานะผมเป็นของนอกกาย ตำแหน่งบุญไม่ได้วัดกันที่เงินนะ ครับเป็นของนอกกายแต่เรื่องเรื่องราวต่างๆมันตกตำแหน่งที่ดีเพราะว่าดวงชะตาท่านดีอยู่ ครับแต่ไม่ได้วัดกันที่เงินเงินเยอะแปลว่าเรื่องดีไม่ใช่นะครับผมดวงนี้นะครับผมตกตำแหน่งที่ดี นะครับผมเก้าถ้วยทองมันเกิดขึ้นนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเพราะว่าเรื่องราวต่างๆกำลังจะเข้ามาใครบางคนเนี่ยเข้ามาส่งมอบนกน้อยเข้าเข้ามาส่งมอบข่าวดี เอาข่าวดีมาให้เอาเรื่องดีมาให้เอาเงินมาให้เอาเอาของมาให้แค่แหวนเงินทองไม่ดินจินดามาให้ จะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้จะเปิดพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีพร้อมที่จะไฟเด็กน้อยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จต่อสู้ทำให้ท่านได้รับข่าวดี นะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตาอาจจะมีเกณฑ์ชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันขอทำนายว่าไม่นานไม่ช้า ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแก้แหวนเงินทองเพชรนิลจินดารอท่านอยู่แล้วนะจ๊ะไม่ต้องไปกลัวอย่าไปคิดมากปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าช่วงชะตาช่วงนี้โอ้โหปัญหาเยอะออกข่าวเต็มไปหมดเลย คนเครียด ครับผมเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะจ๊ะดวงนี้เดี๋ยวได้ดีขอทำนายแบบนี้ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปทางด้านบวก ถ้าท่านเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเครียดนอนไม่หลับ จะตายแล้วจะตายแล้วหนี้สินอะไรก็แล้วแต่หยุด คุณไม่มีสิทธิ์เลือกครับเรื่องแค่นี้อย่ามาร้องไห้กระจองงองแง เพราะว่าไม่นานไม่ช้าขอทำนาย ว่าดวงท่านเดี๋ยวจะเปิดลุกขึ้นมาสิครับลุกขึ้นมาสู้ สู้กับใครสู้กับตัวเองนี่แหละวินัยเกิดขึ้นเขียนระบบแบบแผนการเงินขึ้นมา ชนะแน่นอนเพราะว่าดวงนี้ตกตำแหน่งที่ดี ครับผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคครับท่านใดจะดูดวงนะผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า หนึ่งคำถามสองร้อยบาท นะครับผมส่งไพ่ส่งคลิปไพ่ให้นะเป็นคลิปนะครับคลิปตอบให้นะเห็นเฉพาะไพ่ถ้าเห็นหน้าหมอซันการงานเงินเงินความรักสี่นาที สี่ร้อยแปดนาทีแปดร้อยเห็นหน้าหมอซันแบบนี้ส่งคลิปให้นะจ๊ะ ทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าขอให้ได้แช่มชื่นครับ สวัสดีครับ